สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะคะ พี่น้องขา มือนี้วันที่สามสิบตื่นขึ้นมา พร้อมรับโชคนะคะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ท่านเมื่อตอน
ถูกมาทีนึงถือมาทีนึงเฮ้ย
คือ
เลขว่าหั่นออกครับเลขว่าหั่นออก
ซ่อมไว้ซ่อมใหม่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 
อีหยังก่อนว่านี่ก็ได้
ฮะ
อีหยังก่อนบางหัน
ถูกวันที่หนึ่ง
ใส่
เอาแน่
ถือว่าที่หนึ่งใส่
เอาเขาซื้อไว้อะเดะ
ซ่อมไว้บ่
ขอบคุณมากค่ะคุณอยาก
มันจะได้เอาคือเหลี่ยเนี่ย
มันก็อยู่ฝั่งนี้ไงมันจะสว่าง
เออ
เห็นว่าแม่ก่อขึ้นเป็นรอยเลย
มันมีอยู่บ้านพักขอนแก่นพี่น้องค่ะ
ไม่ได้มาสองปีเลย
นี่ลุยบริมานี่ประมาณ
สองปี
ปีกว่า
ไปเบิ่งต้นห่านข่อยปลูกอ้วยตะกี้ข่อยปลูกอ้วนทำเป็นต้นทำนี่เดี๋ยวนี้ต้นเพ่
อยู่ใส่
ต้นกลางเงี้ยแม่บ้าคือจะทำให้เขาแกเนี่ยต้นถมราคาเลย
เดี๋ยวสิพายางไปเบิงอยู่เพราะว่าสิพายางไปเบิงเด็กหน่อยซ้อมเต้นน้ำอยู่ฟังพุ่นนะคะ
ปลูกเปนอนตะกี้
เดี๋ยววันนี้คือแพรวพราวซื้อที่เพิ่มแล้วก็มีบ้านเพิ่มด้วยนะคะ พี่น้องค่ะเลิศมากบริมานี่เกือบปีกว่าแล้วพี่น้องค่ะถ้าเกิดอุบัติเหตุกับปีนึงแล้ว
อืมก่อนหน้านี้
ก็นานอีกนะคะ ปีกว่าๆบ่ได้มา
หอเอียงห้างมากเฮ็ดเฮ็ดใหม่ออกได้นึงจนจำเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเร็วแฮง
เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ ทีมงานก็กำลังกินข้าว
เอา
เด็กๆฝั่งนู้นก็กำลังซ้อมเต้นกันนะคะ
คือเฮ็ดมันกินมันกิน
ต้องห่อแจ่วบองไปไม่งั้นบ่อร่อยอือ
มันมีมีแจ่วอะไรอันนี้มันแจ่วเหนียวนั่นสีชมพูน่ะ
เขาจะเอาเจียวบองกับอัน
อร่อย
แจ่วเหนียวนี่แจ่วเหนียวไม่ใช่แจ่วบอง
ไก่
ไว้โฆษณาแล้วจ้าแซ่บอีดี
แจ่วแจ่วบองมันเป็นสีแดง
เนี่ย
ถ้าแจ่วก็ซื้อเอาหาที่บาทบ่อย่างดอกนี่ดูชาแนลคนนี้
จกเลยครับ
แอดไลน์ไป
จกเลยก็ได้ไป
หนึ่งศูนย์สองหมานหมานเดี๋ยว
ไป สิขายไอ้ซื้ออีดีนี่แหละไป
ค่อยไม่ได้ซื้อเพราะค่อยไม่เล่นการพนันจ้ะ
แซ่บอีดีเบิร์ดปลุกเลยพี่น้อง
บ่กล้าขายอ้ายดอก
ได้ซื้อเก่า
แจ๋วนี่ลุยนะคะ
อร่อยมากเมื่อวาน
ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่แล้วขอแบ่งซื้อจักใบนะ
เอาแม่มักตัวใดสิหุ่นไป
โตได้อีก
ตัวใดค่อยก็ซื้อค่อยก็ถือตัวนี้นะ
เอา
คือแบบไหนคือกิน
ถือแบบ โอ้ค่อยค่อยบ่เลือกเบอร์เพราะว่าเขาเขา
คุณแม่นะคะกำลังนั่งแต่งหน้า
เห็นบอกคนเมืองสองสามหมื่นพุ่นน่ะ
อ้วน
นี่
เป็นอะไรสด
สุดยอด
อยากให้เห็นมาขึ้นนี่เด้
ยามาดีเด้ให้เด้นี่
ต้อม
ฮะ
ยังไม่แกงเด้
เห็นเห็นหัวต้นไม้เห็นปะ
เป็นยัง
เราคิดว่าเราหายตัวเราสิบูยางเลยไหมเขาหัวมาทันมาขึ้น
แกงเป็นการแกล้งคุณแม่อีกแล้วนะคะ
ก็เมื่อคืนเราผ่านอำเภอแกงมาไง
อย่ามาแกงค่อยนะค่อยร้องไห้นะ
พยาบาลแห่งแกงข่อยตานันพุน
จะนอนมากแล้ว
พี่น้องต้นบักฮุ่งกับจนสูงถ่วมเฮี้ยนล่ะ
เบิ่งลูกมันโดกโดก
ข้างบนเพิ่นก็เฮ็ดอันหลังคาไว้แล้วนะคะ พร้อมที่จะนั่งฉ่ำมาก
สามแล้ว
แต่ก่อนบ่มีหลังคาด้วยนั่น
อย่าไปอย่าไปมันลมหืม ร่วมเอาที่ไหนเนี่ยครับ
ไปเบิ่งอีหยองมันเฮ็ดหยัง อ๋อมาเป็นผู้ใดเฮ็ดอีหยัง คือตื่นตอนเช้าจบเจีย
จักเสาอยู่ใส่แม่คุณอยู่ตะเวนเครื่องหัวแหละ
บ่แม่นดอกปกติบ่ายสามก็บ่ตื่น
เอาเขามีสอบเต้นแต่คอยนอนเอเล่อยู่ห้องฉันบ่เออไปหิวข้าวหิวน้ำอยู่ดอก
โอ้สอบเตือน
ไม่ต้องกิน
คือแต่งหน้าสวยแท้
บ่ได้แต่งเลยนะเอเล่อยู่
โอ้บอกบ่ได้แต่งนึกว่าแม่นแต่งแล้ว
บ่โอ้ย
<laughs>
จะมาแอบกัดเด้อ
เฮ็ดยังไงแค่แค่ดีเลยตึงดีเลยนะที่นี่แต่ นุ่มยิ้มบอก
เอ้ยน่าจะของที่ดีไหนสนะ
มือว่านนี่เฮ็ดสามอย่าง
เอ้ยหนู ห้องสิบ่เป็นผู้ชายแหละ
เทิงสีดผิวเรื่องหนาใสเทิงเฮ็ดมากหนา
อืม สวยบุญมากคนน่ะ
เออแผ่นมากอันหมอบิมเอามาฝากอยู่ เอามาบักหลายหอบักใหญ่ผู้ใดอยากมากเอาไปมาแล้ว คุณหมอแถม
จะน่าก็ไปเฮ็ดนมซะละ
โอ้
ไม่เอาละ
ตาต้ากำลังทอดอะไร
ทอดหมู
ทอดหมูกินข้าวแล้วก็จะไปซ้อมเต้นใช่ไหม
แม่น
นะคะครัวนะคะ จะเห็ดอีเงี้ย
หมูเขาบอกมา
เต้นยองยองอยู่
ผู้ใดว่าฟันผ่าไปรุ่นเรื่อยรุ่นเรื่อยอยู่
พี่น้องคะเดี๋ยวจะพาไปดูซ้อมเต้นฝั่งนู้นนะคะ
นะครับพี่น้องบรรยากาศหลังเรือนไทยนะครับตอนที่ เอฟ ซี เก่าอาจจะเคยเห็นนะครับผม
เรือนไทย
บ้านหลังนี้ครับพี่น้อง
อุ้ยตรงนี้มีนกหัวจุกน้ำเลย
เอ้ยนกไอ้นั่นหัวขวาน กระดกหัวขวาน นี่นกหัวจุกนะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูนะผมยาวๆไปโอ้ย
น้องเนอร์ทำอะไรลูก
ตอบคอมเมนต์เหรอ การคุยสาวแปลงไอแน่คน นี่ต้นนี้นี่ที่ค่อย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 ผูกอูนั่นตะกี้ต้นอันซ้ำมีแข้งค่อยนี่เบื้องตอนนี้
มีบอ
เบื้องเตี้ยพี่น้อง <laughs> แป๊บเดียวโอ้ยโคตรสูง
มันก็ใหญ่ไปหนาตัวตัวใหม่
โอ้ยต้นข่อยผูกอูนั่นอยู่เนาะปีเดียวนึงเว้ย
มันก็ใหญ่ไปหนาละ ผู้ใดสิ
ต้นซ้ำมีแข้งนี่เนาะ
ผู้ใดสิผู้น้อยอยู่ตลอดเวลาคือเจ้า
เอาลุยลุย
อันนี้เป็นบ้านใหม่ที่เราซื้อนะคะ
เป็นดินพี่น้องดินติดต่อกันเลยนะครับดินเป็นดินเป็นบ้านติดต่อ
แล้วก็จะโละออกแล้วก็จะเฮ็ดเป็นห้องให้เด็กน้อยอยู่โดยตรงนะคะ
นะครับ กำลังซ้อม
อ๋อหน้าบ้านเราซ้อมเต้นกัน
นะครับผมกำลัง
แต่ก่อนมีขอกหมูปลาอยู่นี่
นะครับ
เพิ่นมากออกแล้ว
บรรยากาศพี่น้องฟังผมเป็นทางเรียกรถไฟเนาะ
ไปอีกซ้อมเต้นนะคะเพราะว่าเราจะไลฟ์สดวันที่สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแปด เออเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ออฟ หนึ่งสองสามสี่
มันเป็นเศษ มันเป็นเศษถ้าออฟมันจะเป็นสองสาม
ใช่มันก็ไปทางโน้นอ่ะ หนึ่งสองสามสี่
ขามเลยแม่โดดขามเลย
ห้าหกเจ็ด อืมตึง โอเคนะครับ อ่ะลองดูใส่แว่นใหม่
พยับตัวนั้นมันอีกที่ละให้อีมันเอา
เปิดในไลน์ลูกในไลน์
ยิง
เขาเขาเข้าไปข้างในอยู่
เอาเส้นอยู่จะคนนี่
มีมีคนหนึ่งเหลือตาต้ายังไม่มาก่อนตาต้า
เอากูมาทานบอกมัน
ทอดแล้ว
ทอดหมูต่ำโค้งบึ้มบึ้มอยู่พุ่น
บอกแล้ว
อ่ะพอ
แป๊บหนึ่งมันมาถอดหมูอยู่อะ พูดหากระสร้างแป๊บหนึ่งไอ้แป๊บหนึ่ง
บอกมันอยู่ว่าเส้นมันกำลังแก่
พูดหาอยู่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่เลย นั่งในเร็ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ด้วย
บ้านพักนะคะ แม่นอนตรงไหน
นอนข้างในค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบอยู่ข้างนอกค่ะ
อันนั้นมีใครนอนข้างในนั้น ข้างในเป็นห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ข้างใน
อ๋อ ข้างในไม่มีคนนอนใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
นอนเรียงกันอยู่นี่นะคะ ป๊าด คือเป็นไง ยะถาวาริวหาตุลา คือนอนครับแต่เฮ้ย ว่าไปกินข้าวกินน้ำบอบอแมนไปทั้งเขาหรอบอ พี่น้องเอ้ย เขาบอกเขาบอกว่าลุกมากินแล้วค่ะนอนตอนนี้เวลาบ่ายสองแล้วนะคะแต่ว่ายังนอนอยู่นะคะ คือเป็นยังสั้น ผู้ใดสั่นนอนได้หนีไหม คือเป็นจังสั้นกันยังว่า แม่ผู้ใดนอนได้หนีอีกนี่ ไปนอนได้หนีอีกสองคน
ไม่รู้
อันนี้ห้องใคร
แค่มกับเนยกับแม่คิงกับฉันนอน
อาบน้ำหรือยัง
ยัง
ไหนบอกแม่ว่าจะมาอาบน้ำตั้งนานแล้ว
เอาก็จะเราก็สาว
ฮะ อันนี้ห้องน้องเนื้อ น้องแคมนะคะแล้วก็แม่คิง อื้ออื้ออื้อบอก
นอนเล่นอยู่ครับ
เป็นอันนั้นเป็นสิวอัน ฝั่งอุ้ยเป็นตะกดออกอยู่ในเห็นเนียนเลย เอาจริงนั่นเห็นไหมนี่นั่น นี่มันมันเป็นสิวอันนี้
เออ น้องแคมนะคะ ลูกไส้ข่อยพี่น้อง
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำไหมลูก อันนี้พี่หนิงนะคะน้องหนิง
น้องหนิง
น้องหนิงน้องหลามวยบอล
น้องสุกอง
ครับ
ข้างบ้าน
ความแล้ว ไม่ได้ความหรอก
มันแอบมันแอบ
แจวบักขามแล้ว
ให้
อุ้ยไอ้แค่
นี่ หนูไม่มีความหวานเลยลูก
มันอร่อยปลาแดกเนี้ย
แม่แม่แบบนี้เหมือนผู้ชายมากแต่ว่าแต่งหน้าขึ้นแล้วเหมือนผู้หญิงมาก
แก่ง่วงพี่น้องแก่ง่วง เออเฮ็ดจังซี่ล่ะมันจังเลิศเอ้ยแสบท้องทา
อุ้ยเซล
เช็ดแขวทา
เซลท้องขาบอก
แอบแล้วก็มาละคุณ
ไป
ไอ้ไอ้สบัก
แม่พาไปอ่ะชนชันเนี่ย
อีหยัง
เส้นชันเส้นตันแม่ชนชัน
ต้นตาล
ต้นตาลชนชัน
เขาจะไปอยู่บ่แม่นบอกเหมือนเรื่อง
นั่นแหละจะไปฟ้าสอบ
นี่อุปกรณ์อยู่ใส่
ชนชัน
ในน้ำน่ะอ้วน
อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวไปดูเด็กๆซ้อมเต้นกันอ้าวทำไมเซตนี้มีแต่ชายล้วนเลยอ่ะ ครูทำไมไม่แบ่งผู้หญิงมาบ้าง
ตึงไปค่ะแปดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า
ชายล้วนมีแต่นมแบบ
แปด เก็บตึงเก็บตึงเก็บกลางห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่
มีจุ้งหัว
ใช่ไหม
ไปได้
ปึ๊บปึ๊บนะคะแล้วก็ตึงไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
แต่กูเล่นอันนั้นบอกเด็กก็ยังคิดเลขพอหอดแปด
สองสาม
ถ่ายคลิป
ห้าหก
อ๋อเล่นกันเคมากอกกันแม่มันขึ้นนี่
ไป
อีโพติตีเอาตัวบอกว่ารู้เรื่องแจ็คเทีย
เออกระทาง
บอกว่ารู้เรื่อง
เจ็ดครั้งแปด
อยู่ด้วยมันซื้ออยู่ด้วยมันเหรอ
หนึ่งสอง
กูสิจูนจังเลยนี่เหรอ
ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสอง
ซ้อมเต้นนะคะ เพราะว่าวันที่สองเราก็มีไลฟ์สด นี่เลยว่าบอกว่าถ้ามีไลฟ์สดก็ต้องเปลี่ยนโชว์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องซ้อมเต้นเพราะว่าจะทำโชว์ใหม่ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะเด็กๆก็ซ้อมเต้นนะคะ เพราะว่าวันที่สองนี้ไลฟ์สดก็ต้องมีโชว์ใหม่ให้ได้ดูนะคะ
ปึ๊บอีกค่ะหนึ่งสองสามสี่
ต้องหั่นหั่นหั่นหลักกระสัวไส้อัน
เขาครัว
ข้าวครัวบักพี่กระแดกนะตีนนั่นกินได้คันกัดกินเป็นหน่วยนี่บ่เกินหน่วยหนึงเคล็ดแคว
เก็บนี้ก่อนเก็บนี้ก่อน
ตาต้าเล่นหยังก่อนเมื่อคืนนี่
เยอะ
ฮะ
ปึ้ง
เป็นยังไงไม่ไม่แน่เลย
ห้าหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปึ้ง หมุน ปึ๊บเช็ค
เส้นเต้นร่วม
ปึ๊บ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 โพสตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ ตึ้ง ตึ้งไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตั้งค่ะ ตั้งเออตั้งสองมือตั้งสองมือ ปึ้งหมุน หมุน ตึ้งไปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เช็คปึ๊บปึ๊บไปค่ะออกหนีหนีไป
เลย
เลย
อันนี้เพลงอะไรมาลายน้ำใจเหรอ อ๋อเซตแรกเต้นก่อน
อ่ะเขาเพลงว่า
เต้นต้นแล้วอีนี่ว่าอะไรเต้นน้ำมูอยู่
เป็นอย่างดอกคู่แกให้ตัวโต
นี่
พอเราเป็นคู่จิ้นกันนะคุณแม่
ว่างานเอี่ยมคือว่าเบาสี่คือเบาให้มันคักค่ะ
ต้องเขาคนหลัง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เพลงนะคะก็ซ้อมเต้นไปนะคะพี่น้องค่ะเพื่องานโชว์นะคะ เดี๋ยวพี่น้องจำไปรอดูงานโชว์วันที่สองว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า